เมื่อเช้ามาเพื่อกระโถงมาให้ มาจะได้
เคยหาเห็ด ขอนจากเธอเจ้าคำนะ ครั้งแรกเลยได้นี่นะ
ทางเขาอ้อนี่ ตาเขากาย
กราบทักทายสบายดีและก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อสุขุสุขคนมื้อนี้ก็มาพบกับสองสาวคำ Channel มื้อนี้สาวคำก็สีอ้อป้าอีแหละอ้อกับอ้ายคือเก้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอ้อกับอันไอ้อันผ่านวันเพิ่น นี่ ผู้หลานหลานกะ
นี่เวลา
อ้ายลอย สบายดีดูละ เอออาบลาสบายดีแท้
อาเวลาสบายดี
เออ
สบายดี
<laughs>
อ่า
น้องสาวพร้อม
สบายดี
<laughs> เอาน้องสาวไปนั่งมื้อนี้นะไปเป็นมือกลองเฮ้อ ป้านี่ บักตุ้ยนุ้ยก็ดิ เป็นตาแพงขนาดได้เพิ่นโอนจำมั่มขนาดเลย ทางกะแห้งได้แล้วบ่ โอ้
เขาเฮ็ดเท่านึงนะเด้
เฮ็ดเท่านึงล่ะ ส่งละขุมโลกเออขุมเลิกแค่นั้นนะ บางบ่อนกะแห้งแล้วพ่อแม่พี่น้องในทางกะบางบ่อนกะยั่ง
เออแล้วนางกะ
เอา เวลาปิ้นมาดูปลาบ้างครับ ปิ้นมาดูแนวเลอรอลีแนวเลอรอดู
เออ
เห็นอัน เห็นมาแล้วแล้วรอลีนพ้นก็รอนำได้พ่อแม่พี่น้องหลานสภาพ เห็นมารอลีนรอนำ
แรก ที่หลัง
อะไร ทางกะบ่อนยากกะยากอยู่นะ แบบมันเป็นขุมเลิกนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเป็นขุมแบบ เลิกแล้วก็ ก็คุยจีรอกระหลายขนาดเลย
แต่จะพูดเท่าไหร่
สงสงสัยสาวคำสิมานที่รออยู่ดอกคลิปนี้ <laughs> อ๋อเที่ยวนี้สาวคำมานที่รออยู่ดอก
ค่ะพี่เหรอ
<laughs> ผ่านจิโลแล้วบัดนี้ จิโลหลายขนาดเลย
เออรอ
เออมาเมานะฮะน่ะสุกแล้วบ่เนาะ ไปไปนะอัน
จะแล ไปไปเบิ่ง
จอดในเด้อดอนโคกมาเมาติดทางนั่นเด้
นาโกมันไม่ฮักเด้จีโดนะจบ
สาวคำมาฮอนี่สาวคำเจอเจอที่ได้พ่อแม่พี่น้องสาวคำเห็นมาส้มซืน อยู่ต่อหน้านี่แหละคือว่าติดทาง
ไม่เอาไม่ได้
บ่ว่าดอก
เออลาวหลายนะ
โอ้ติดทางเลย
คือว่าเมื่อนั้นเห็นเสาโก๊กหักไก่แล้วนอกโก๊กนะ
เออกกนั้นน่ะกายแล้วแต่ว่า คือว่ามองนี้เนาะ บ่ว่าดอกบักหลายๆนึงสิเขาเจ้าเอามือเถอะ
เฮ้ยนะเอาไปบ้างนะ
เออ สงสัยมันสุกแล้วเพราะว่านั่น
ยังไม่ได้
เด้ยังไม่ได้ถูกใจ
เด้
แต่เขาอ่าวอยู่
หักมาดูขนาดมัน
หลายอยู่เด้
ตำกินแซ่บปะนะ
นะ
อ่าวไม่ใช่ดานะหลายเท่าไร
ตำกินส้ม
หักไหมล่ะหักเอาได้
ยับไปอีกจังน้อยจะห้าม
มามาใหญ่ขนาดได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เพิ่นเพิ่นยับไป ไอ้บ้านอ่ะ
ฮะ
ตำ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 
เอาเลยไอ้กองคำนะเนาะมักส้มซ้ำ
อืมมาส้มซืนทางบ้านสังคำเอิ้น เขาเจ้าก็ตัดเอาอยู่ได้เนาะ
เอาประเดี๋ยวแล้วเลย
เออ
เอาล่นมาแล้ว
อ๋อตัวนี้
เอา
อ๋อ
เอาอีกว่ะ
เอาอีกว่ะ
เอาตามไม่ได้
น้องสาวว่าเอาอีก
แค่จะเจอได้ไล่
<laughs> ไปบ่ทันได้บ่
ไปไว้ ไปไว้มาจ้าแล้ว
อืม
ก็ฉุกอะไรเครื่องแล้ว
เออจะสุกแล้วนะ
อ้าวสมเด็จสาวมาเพื่อกระโถงมาให้ มาแต่วัน
ให้บ่
ให้อะไรได้ ถ้าคืนที่สองคืนที่สามก็ได้ให้ได้
น้องมาหอนแดดแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเบิ่ง เพิ่นหอนแดดแห้ง หาสนผู้นั้นผู้นี้อยู่โอ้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 
เดี๋ยว
ซื้อก่อนครับ
ลาหอนบ่ หอนบ่
ชิดาลีนะ
เละเนเลอลีนนะเห็นเนเลอบักเสือเห็นเนเลอ
เห็นอะไร เจอฮอนแดดนะ มันฮอนแดดเห็นอะไร
เออ <laughs> บักเสือเฮ็ดนั่นนั้นบ่ เนเลอบักเสือเฮ็ดนำกละ เฮ็ดเนเลอเฮ็ดดู
เรียกบอกเสือเห็นนะ
เป็นมาพี่
พี่บินหาสาวพี่สาวอยู่เบื้องนี่เอ้
เนเลอ
ย
เออ นี่บ่ผักกูดนะนี่นะ
นะคุณนะ
เขาไม่ได้เอาไปขายตลาดบ่
นะนี่นะเลย อย่าแก่นะแหละ กราฟนั้นนี่จะพอดีทำไมนะ
บ่มีนั่นก็ยังมันแก่แล้วพ่อแม่พี่น้องก็ยันอันเอ้ยเขาเอาเมื่อวานนี้นะ
ตลาดเด้มันนี้วันจันทร์
เออ เมื่อวานนี้เขาเจ้ามาหาเพิงอัน ไปตลาดเพราะว่ามื้อนี้เป็นวันจันทร์เป็นตลาดนัดอาสะพร แดดขนาดเลยจังน้อยแดดจังน้อยบดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพราะว่า มันบางทีก็คึมเห็ดเห็ดอ้อได้เห็ดบดอ้อเขาเจ้าว่านะกำลัง ประมาณอีสองสามมื้อพอดีเห็ดนะ เดี๋ยวนี้เนี่ยยังน้อยอยู่ก็มี ห้องเลิกขนาดพ่อแม่พี่น้องนะ เป็นห้องเป็นห้องเลิก เสร็จ
ตอนนี้
ลงย่อลงย่อไอ้ล่าลงย่อขาวได้ขาวได้
น้องพี่โต
ว้า นะ จำจำวันนี้ปะ
แต่ว่าก็
อ๋อนี่
น้ำน้ำไอ้เจ็บ ไอ้เจ็บเจ็บ จะเก่งเลย
บอปะเอาไปรถย่อเด้อย่ออันนี้ปะ
อ๋อ
หนึ่งสองสาม เอ๊บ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  เอ๊บ โอ้ นี่ ว้าวเลิกขนาดเลย
ไปไม่ได้ทางนั้นนะพี่โตเลิกลงมาได้ ไปทาง
เออเออได้แรงมันครับแบบนี้นะ เล็กแห้งแล้ว
พอแล้วนะ
ป้า โอ้บังดูพ่อแม่พี่น้อง
หามพึ่งจะเมื่อแหละพวก
หามฟดขึ้นมาเลยนี่ โอ้ คือชีวิตแล้ววันนี้นะ
เอามาตายนะ
วิต จักวิตหรือยังได้
แต่มันใต้กลางแล้วบอก
โอ้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยสาวข้ามว่าว่าเออทางคือสีแห้งและ มันแห้งพอดีแบบ พอดีเหนียวฮะนะ
มานางลงลูก
นี่จำเลยพากัน ยกยกเฮินรถกับมันกับสีอ้อแต่นี่เลย <laughs> เฮินรถกับมัน
จะคู
มันเยอะคูเลย <laughs> เอาไป
ครูจะนึกอะไรอารับมั่นมากนะครูอ้อทางนั้นนะ
<laughs> เหินรถกันนี่ คือว้าวเลยเนาะเฮ็ดอันนึงกับมดไป
อารับจะชุกเอา ชุกเอาจะเข้ามันขึ้นปีนี่นะ มาช่วยชีวิตในละลาย
ลอง โอ้มันคำกับมีอะไรลองดูนะ
แม่นบอกชุกเอาโลดนะ
เออซุปอันลองดูเลยจะสิเอานี่เอาไว้ อย่ายันนี่เขามันอยู่นะ กดได้ที่ไหน มาฮอนนี้แล้วผัดสภาพค่อยเห็นมานะ ค่อยเห็นแม่งอันแม่งข้าม แวะเอาก่อน กกที่นี้ผัดผ่านมาผัดบ่ได้เบิ้ง
โอ้ยคุณ
มันหลายกกนะ มันอยู่ในกกกระแต เนาะ โอ้หลายโตตบก็ <laughs> เนาะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก <laughs> เจ็ด แปดเก้าสิบโอ้โอ้ยนั่นนี่นะทางแมงคาบพร้อมจุ่มๆอยู่ นะ
อ๋อต้องหามาเชื่อไหม
อีละเอาอันมาเศร้าอีไป
เอาทงยางอันตัวแข็งนั่นนะ
เอาถุงยางนะ บังลายๆดูถ้าซ่อมเบิ่งเด้อถ้าลุ้นว่าเสาข้ามสิได้จักโตเด้อพ่อแม่พี่น้อง แมงข้ามลายขนาดนี่ เจ็บเด้ มัน <laughs> มันอย่างมือนี่เจ็บขนาดได้นี่ อ้าวผู้ เสาข้ามค่อยเห็นเสียดายกกกินนี่ถ้าบ่ได้เบิ่งเนาะ มันตกลงมากะมันตายกะบางหลายๆนึงเห็นปีมันน่าตกลงแล้วมั้งนะเออ โอ้ มันบ่แม่นแมงคาบเลยเจ้าค่ะบ่แมงคาบบ่แม่นจ้ะ จักแมงเลย
ไม่ขนูเหรอ
แมงขนุนแมงขนุนซิวปะ ได้ห้าหกโตแล้วนี่ก็ นี่ พากันเอาแล้วล่ะ บางโตก็บ่ได้มันเพราะว่ามันหกมันตกลงไปก็บ่เห็น เอากับฝาวมือเพราะว่าจอดรถอยู่นี่ยุ่งมันหลาย มันอันกิน ละลาย มาอัน ฮอดแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ซ้ำว่าฮอดแหละเพราะว่าฮอดดอนทางแวเฮาแล้วเสาข้ามลงมาเอานี่นะ ลงมาแวะเอาอัน ผัก เอาไปกินส้ม มันอ้อสีส้มๆอันนี้นะ ส้มคักขนาดได้ต้มส้มนี่ ได้เหลืองเลย แจ้ผักเลยเสาข้ามบ่ฮู้จัก มาฮอดแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยนี่ มาเที่ยวนี้เสือมาเดยกันนี่
มาเลยน่ะ
นี่แหละ
โหมีดกเนาะ
บดก
มะมีดก
ย่านแต่บัดชอบมันแก้เสือย่านแต่บ่ย่างนกย่างกระแตย่างพี่เลยแหละ <laughs> ย่านมันเมิดนั่นแหละ อ้ายเมยบ่เฮ้ยผู้น้องมานะเพิ่นหอนเด้ ฮะ
ไปนะ
โอ้ยอย่าลงล่ะ
เติ้งไม่มาหน้ากันก็
ตอนนี้เสาข้ามกับมาฮอดแล้วก็ ยังบ่ได้กินข้าวกินน้ำได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพิ่นน้องกับพีเพิ่นอันจักมาหุ่งถ้าแต่ว่าเสาข้ามกับอันอ้ายนี่นะสิเฮาไปเบิ่ง เห็ด อยู่เคอนี่แหละบ่ฮู้ว่าย่านแต่เขาเจ้าหาก้อนนั่นแหละเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งก่อน กกมันกระโทมโหเลยมารอบนี้นะ เสาข้ามสิเฮาไปเบิ่งเห็ด กับอ้ายเพิ่นเขาน้องเฮ็ดกินท่า ว้าบ่เห็นพี่เลยเลย นี่ก็คือฮอนเฮ็ดของ จุมา
แล้วก็ต้องไปขึ้น
โอ้ย พ่อแม่พี่น้องอันฮอนเฮ็ดนี้ก็คือที่อันเสาข้ามมาอัน เซอร์เวสป่านะห้ามไปห้ามมา
ป่ายน้ำมันก็
ป้อแถวงามมันแถวนะโอ้ยเสาข้ามตื่นเต้นเสาข้ามมีเคยหาอันเฮ็ดโบสจากเธอได้เฮ็ดขอนจากเธอนี่
กำลัง
อ๋อกำลังพ่อแม่พี่น้องนี่อ๋อตะ
กำลังอ่อนเชฟ
กำลังพอดีแซ่บได้สำนี้นะ เอ้าลงมา เก็บเก็บเก็บ
จะละน้อยกับปลาก่อน เดี๋ยวจะเอา
มือ <laughs> ประทัดให้เฮาอยู่ในนี่เนาะ
อืม
อ๋อตัว บ่เคยหาเห็ด ขอนจากเธอเจ้าคำนะ ครั้งแรกเลยได้นี่นะ ปิด <laughs> อ้ายปิดเจ้าคำยันตก <laughs>
ปลาคลาบนี่
มีฮักเนาะมันยังมีท่านนั้น
อืม
ว่าขันแม่นทั้งอัน มันอ้อมเบิดหอนใหญ่นี่เสียเนาะ
หมอฉันจะกิน
ซ้ำสิเก็บ มันหากระเลิมเจ้าอ้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เห็ดดอกหนาคักเลยเนาะ
ถ้า เออ
เห็ดแซ่บ
นะอยู่หลุมพุกกับพ่อแม่พี่น้อง ดอกงามๆเลย เดี๋ยวสุขามลงไปเก็บเอาก่อน งามขนาดเลย กำลังพอดี
กบ
กบบ่เสือเบ็ดกบกระเทอะเลยเนาะ
โบราณ
มันบ่หลายป่ะ กบตัวจวามนึงเมื่อกี้นี้ ดอกงามๆเลย ไปไปหาต่ออีก ได้ยินเสียงป้าเขาเจ้าหาโถมาแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเสาค่ำมาสาโพด เสียงเขาเจ้าเอิ้นกัน กกมาให้อันมาให้อยู่นี่นะดกขนาดได้พ่อแม่พี่น้องหายังบ่ทันสุก นกกำลัง สคำจะได้ของลิ้นเด้ มาจอบเพราะว่ามันมันเคอกันกับไหอายนี่ นะเสียงนกนะ ได้บินอ้อบินเฮาอยู่ได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ทางเขาอ้อนี่
อ้าว
ตาเขากายเลย
เย็นเมนแหละ นี่เฮ็ดกับบ่แม่นสัตว์อ้อแท้ได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยพ่อได้กินหั่นแหละ เขาเจ้าได้เสียงได้ยินเสียงเขาเจ้าหาก้อนกับเขาเจ้าก็คือสิมีได้ดอก
อืมเขาอ้อ
บ่เห็นบ่อนเขาเจ้าเจ้าเอาอ้อเลย
เฮ็ดมันจะก็เริ่มอ้อมยังทันออนไลน์นี่นะ
ประมาณ สี่ห้า มื้อเนาะ
อืม
ถ้ามันอ้อหลายนี่ป๊าดต้องมีแต่หอนเฮ็ดทั้งหมดได้เลาะขึ้นไปนี่นะ
เห็ดแต่หอนมันบ่มีเห็ดปะเนาะ
สุมเฮาก็สิอ้อเลย พอได้หล่น
เดี๋ยวมีมาโบกอยู่โอ้ย
พอได้อัน
มาโบกมืดน้ำ
หล่นเซอร์มาโบบเสือ
มาโบกบ่เป็น มันออกเรื่อง
มาโบบน่ะมีเคอมันแต่ว่าบัดแล้วพัดตายหมดเลยผีปูนะ บางคนเขาเจ้าว่ามือหอนนะปุเคิง มันบ่อันนี้นะ หอนเฮ็ดนี่หลายขนาดเดียวสค่ำสิเที่ยวจอบตลอด <laughs> เขาเอาอี้ประมาณ สองสาม มื้อ ไปหน้าเฮ็ดนะ มันหากระเริ่มออกมื้อนี้เดี๋ยวซุมเฮาสิออกก่อน ออกไปเถงก่อน สุคำเอามาฮอดเถงแล้วตอนนี้ก็ เฮ็ดกับมันอ้อแบบหอนเลอเป็นละจังอ้อยังบ่ทันอ้ออยู่ดงนะ
มัน
ได้มองถ้วยนึงนี่แหละนี่อือแต่ว่าเฮ็ดเราก็ล่างพอดีกินยังอีประมาณ
มันทันได้แห้งเนาะ
สี่ห้ามื้อปะคันยังเก่งก็
ไม่หอดแล้วมันไหวปะนะเห็ดนะ
เออ
ไหวได้เยอะไหว
คันมันอ้อนี่ป้าหอนหลายขนาดห้ามห้อยไว้ให้หน่อยเดียวนึงล่อขึ้นไปมีแต่หอนเห็ด หอนบางอย่างบางอย่าง
ได้ได้ เห็นบ่ดอนเขาอ่านนะ
เขาก็บ่ได้
ครบเดี๋ยววะ
ได้ยินเสียงเขาแซวๆเขาก็อ้อละ
แบบมันอยู่กับปะน้อย
ซุปก็จังว่าแซ่บเนาะ
อืมแซ่บเลยข้าวซอย
อันนี้นะคือผักกันจองเอาเสื้อขนอโลดแล้วก็เสื้อขนอเลย
พักไปเดี๋ยวว่าเขาเอิ้นนะ
ว่ามาผิดในช่วงกินกับแซ่บครับกับกับกับข้าวปุ้นแซ่บ
จัก ผักไปเลยวะลืมเลย
พักไปเลยอะ
เอาเลย
อันนี้นะ
คนไทยเอิ้นนะดิ
จะเลย ไม่เดินคือเดียวอะ
ภาคอีสานนะคือกันผักกันจองคือกัน
พักก็ ลาพักไปเลยนะ บอกห้าม พักไปเลยคนไทยเลยนะ
อันนี้นะคือแม่งข้ามที่ สงข้ามไปเอานะ
บัตรสะโอมผัดเพิ่มมานะอีแม่
ได้จักโตนี่นะ
นี่นะ
เขากินพักสะแงะวะ
สองสี่หก แปดสิบสองสิบสี่
รักสิ้นเลย
สิบหกโต
รักสิ้นนะ
เจ็ด
สิบเจ็ดเพื่อลากกินนะ
สี่
<laughs> นี่คือน้องสาวตามมาห้อง แกเอากว้างๆสิอันนั้นนะไปเลยมัน
เออผักพายแม่นบ่
เกมได้
เท่าไหร่
กินกับ กินกับข้าวปุ้นเด้
นี่แกงเห็ดของเฮาก็ เอามาโบบลงไปเลย ว่าบ่มีมาโบบผันอ้ายเพิ่นไปหาเบิ่งได้แคมห้วยเฮาผัดได้
ได้โทษเยอะตัวได้
คันแม่นมันอ้อเสือโอ้ยเห็ดนะ
เจ๋ง
มันยังบ่ทันอ้อหลาย ตำมะฮุ่ง
เสื้อประได้ค่ะที่น้อยของสายยานะ
เอาที่นี่หรือเอาตัวไม้
เอาตัวไม้
เด้น่ะตัวน้อยเด้
เอาไปได้
เอาไปได้อันนี้แล้วบ่
ยอกรถอืม
เออเออเอาไปได้
ฟ้าลมแห้งขนาดเลย
ฝ่าเทฝ่าพระทางเพชรมุนมาแล้ว
เออ
เรื่องน้ำแรงเนี่ยถามว่า คืนมาที่
จมจม ชิมดูครับ
เออเอาความซีมึงก่อนเด้อ ช่วงละจาง
อืมมันรู้จัก จางอะไร
อืมจาง
เชื่อไปได้ปะ
อืมเชื่อไปได้
อยู่มาหก
เชื่อไปได้แล้วก็เชื่อเกลือก็
ไม่ได้มันมีจ่าย
อืม
ยับไปล้างยับลูก
ของอยู่ของกินเฮากันแล้วเรียบร้อยแล้ว
ยับลง
ไม่ท่าอันนี้
มาเด้อมากินข้าวง่ายนะมากัน แกงเห็ด <laughs> พากันแลนเข้าไปหาได้ถ้วยนึง
ยังไม่หมดอ่ะ
ยังบ่ ดอกหนาขนาดได้เห็ดนะนะ ถ้ามันอ้อหลายนี่นะคือสิเก็บโมนขนาด สองคำแห้งมีเคยหาเห็ดจักถือได้ เจอหอนที่มันซ้ำจะบินนี่เด้เนาะ แต่ละ
ตัวหากับตะกุ่มตะนาเนาะได้ได้เติบ
แม่งตอนเอาก็เอายากกินก็กินยาก
ย่อยดานนะบบปีปีเนาะไอโคนะ
มากินก็ได้กินน้อยเดียว
อืม
หาแซ่บเลย
อืมได้นะ
แมงข้าม
แม่ไปมัน
จิ้มเหรอ
หนองโคกับปีปีมันอ้อเลย
ไปเลยนะ แม่เลยนะ
จิ้มลูก
อ่าตัว
ไปเลยนะ
คนมัน
นี่ก็บุปิ้ง
ยาวก็ได้
ลูกมัน
แซ่บเลยนะ
คนมัน
กับตำบักหุ่งปิ้งแซ่บ
เอาลูกก็แซ่บแล้วชิมไหม
ใช่มึงล่ะ <laughs>
เอาเธออายุ ไม่ได้ยับที่พังยับให้ละ
ถ้าคุณภาพก็แบบงอนอิดได้
อืมยังมาด้วย
ลมหนาวแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยลมชัดวูดวูดเลยเอามาพี่นะ พี่งอหนาวมื้อแรงได้ <laughs> กันแน่แต่นอนน้ำกันหลายคน
หยาดผ้าเดียว
<laughs>
เอาผ้ามา
อืม
อ๋อเหรอ
เอามาแล้ว
<laughs>
<laughs> ยันหนาวเว้ย <laughs> แต่จะส่งไม่หนาวไปเลย
จะไปจะเลิกกินข้าวยายนะ คุยตู้อยู่นี่ฮะ
กุยตุ้นเพชร
มันเดี๋ยวตู้ยำเนาะ
เพชรกระแลบตุ้นมาวะ
อยากกันยุ่น
อืมหากินนู่น
เห็นขนาดนั้น
เผ็ดแล้วนะ
เออ กินข้าวยากไปหาเฮ็ดอันแฮวตุ้น
เชื่อกันแลบเอา เดี๋ยวก็เชื่อตาม บนมีในควัดเงามันควันไม่เชื่อ ก็น่าจะแปลมาควัด
โอ้ยลอย <laughs> ชาวค่ะ
กินกินแซ่บ
พักได้อ่ะบ่ลูก
อีกข้าว
เอาข้าวอะไรล่ะ
แมันเอามาซุปเซอร์เอาผ้ากันเอาผักกุ้มมาซุปเซอร์ก็แซ่บเลย
อืม
เบิ่งชื่ออันนั้นก็มีเนาะ
กินบ่
ไปเอาโถ้ยอีไป กูมาหาก็ไม่ เจ้าทางนะฮะ
ได้บ่
ไอ้บ้านคือไปกินไฟตู้ไอ้บ้าน
อืม
มันเป็นอะไร คิว
กิน
คือเอาเอา
ต้มไก่มา
มันทำเชิงเต็กน้อยเก้าๆ มันมากินข้าว
จ่อยดิ
นะบุ้งนะนะบุ้งนะ
เดี๋ยว
ชูเลยไป
ก้มลงครับ
อืมกลมลงมาละ
อืมไปเลย
แซ่บบ่ล่ะ
ดูมาหลายเด้อเนาะ อยู่ด่าน คนชมพูผลแล้วนุ่งรู้ไหมนะ
อืม
ชื่อเรื่องตัวเขาในทัศนียางขึ้นละ
เริ่มแซ่บแล้วได้รู้ไหมหลายเดือนนี้นะ
มันอ่อน
มันนานแล้วถอนบ้องนะ
อืมบักลา
ห้านิ้วเฮ็ด
<coughs> นี่มาพอละยงไว้เอิญเนี่ย
ซื้อมายัง
ห้านิ้วเฮ็ด
มึงพอก่อนบ้างตัก
ซักจะได้เพนดิ
อืม อืม
อืมห้านิ้วเฮ็ด
บ่กินไปเจอะ
มันเห็นมันจะเหมือนมันจะถอนเอาแล้วนะ
ปีนี้ไม่ได้กินน้ำอะไรเด้อ
ที่หายก็มันอ้ออ๋ออืมท่านก็ อืม
เด้อ
เหลือฮะ ไม่ได้พี่เลย ฮะ
อืม เลยดู อันนี้บ้าง อืม อืมอืมอืม เดี๋ยวแบบเพชร
เฮ็ดเฮ็ด
โยนี่นี่พอแล้วนี่
มันตื่นเด้ หนังละป้อนนี้ตรงนี้
ไม่ได้อีกยามันมืด
เอ้ยชี้นะ เออ
ยามันมืด
เบิ่ง
เฮ็ดแนวเลย
พัน ผักกะหล่ำ กลมลงเหมือน กลมลงหัว
อ่ะมึงละพันดู พันดูละ
อืม
อืมพันต่ำห้องดู
จำห้องห้าเออ
อ้าวเอาเส้นเนื้อห้องเออ
กลมลงหัวมาแล้วนะ
เอาพันนะ
เอาถือผูก
เอาเอา เออ แซ่บแซ่บ
ขี้มูนนะเจ๊นะ
เฮ็ดเด้อแซ่บนะมันนี้นะ แซ่บนะเฮ็ดเด้อ
อ่าตอนนี้ก็สาวคำก็กินข้าวกินพิลือแล้วแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย กินและข้าวแล้วก็สิได้หาพักผ่อนแล้วก็จักเล็กจักน้อยเดี๋ยวสาวคำสิไปหาซื้อเบิ่งกะเล็บตูนเพราะว่าอ้ายเพิ่นว่าว่าเห็นขุยตูนมันโคตรไหม้เดี๋ยวสาวคำสิหาซื้อเบิ่งก่อน คลิปนี้สาวคำก็สิได้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะขอบใจทุกการติดตามและรับชมคลิปแต่ต้นจนจบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวคำเฮ็ดคลิปต่อไปในเด้อเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า
ไปเชิญนะลูก มาพี่
บ๊ายบายบักละอ่ะมาบ๊ายบายดูบักละ เอ้าตกได้เฮ้ยไปเลย
อีพอไม่ได้อยู่หันได้ฮะนะ
อย่าไปนะโพ
อีลอยวันนี้นะพี่
เอาบ๊ายบายดูบักละ
ได้เดิน
อ๋อสาวบ่เอานมมาเฮ้ยได้บ่บายนะ
แมวมาเดินได้อีพอไปบนอื่นแล้วได้ลูก
บ่บายจอย